ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุนะครับจะสังเกตนะครับตรงนี้จะให้ดูนะครับ นี่ครับคือ ยางครับเป็นรอยยางที่แหกโค้งนะครับตรงนี้เยอะมาก มีเป็นประจำครับ นะครับ ผมก็จะขับตรงมาทางนี้นะครับเนี่ยฮะผมก็ตรงมาทางนี้ นะครับเป็นเส้นตรง ผมตรงมาผมก็จะเห็นเขายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะตรงกับ ป้ายตรงนี้ครับเนี่ยฮะตรงนี้นี่ครับจุดที่เขายืนอยู่คือตรงนี้ครับ นะครับ แล้วผมก็เลี้ยวไปทางนู้น นะครับ ดูรอยยางแหกโค้งทีฮะ นี่ครับจุดเนี้ยที่เขายืนอยู่นะครับที่เขาเจอกับผมคือตรงนี้ นะครับ